เราจะต้องมีพยานหลักฐานที่พอจะเชื่อได้ว่าต้องเชื่อได้ด้วยนะคะถ้าแค่น่าจะเชื่อไม่ได้นะคะต้องเชื่อได้ว่าเขาน่าจะเป็นชู้กันยกตัวอย่างเช่นเขาจับกันจูงมือเดินเข้าโรงแรมหายไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือเช้าของอีกวันหนึ่งแบบนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าถ้าเราจะฟ้องชู้เนี่ยเราจะต้องมีพยานหลักฐานอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้เนี่ยเป็นเรื่องของกรณีที่มีคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ถามมาว่าเวลาที่เราจะฟ้องชู้เนี่ยเราจะต้องมีหลักฐานอะไรยังไงบ้าง สิ่งแรกนะคะที่เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะไปถามหาว่าพยานหลักฐานจะต้องมีอะไร เพื่อนๆต้องมีใบสำคัญการสมรสก่อน เพื่อนๆถึงจะเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องชู้ตามความหมายของกฎหมายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นเพียงแค่แฟนที่คบหาดูใจแต่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเหมือนผัวเมียอยู่กินใช้ชีวิตด้วยกัน5ปี10ปีเป็นอีกเรื่องนึงแต่ไม่ถือว่าเป็นคู่สมรสหรือภรรยาหรือสามีนะคะซึ่งจริงๆกฎหมายใหม่ใช้คำว่าคู่สมรสเนาะแต่กฎหมายเก่าใช้คำว่าสามีหรือภรรยาดังนั้นเราก็เลยเหมือนพูดสองควบรวมกันนะคะแต่ถ้าเอาตามกฎหมายใหม่คำว่าคู่สมรสก็อาจจะเป็นหญิงกับหญิงชายกับชายแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่คราวนี้ถ้าหญิงกับหญิงชายกับชายหรือผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วใช้ชีวิตร่วมกันปกติแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ถือว่าเป็นคู่สมรสนะคะอันนี้ต้องรู้ไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะใช้คำว่าเขาเป็นชู้กับแฟนฉันแฟนก็คือแฟนค่ะเพื่อนๆไม่ใช่คู่สมรสตามความหมายดังนั้นเพื่อนๆก็จะไม่มีฐานะในทางกฎหมายเลยค่ะแนะนำเลยก่อนที่จะมาพูดถึงหลักฐานถ้าอยากที่จะครอบครองใครคนใดคนหนึ่งค่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากกับการเราทดลองใช้ชีวิตร่วมกันดังนั้นจดทะเบียนก่อนค่ะเวลาสร้างอะไรขึ้นมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถมันจะได้มีส่วนที่เราจะต้องได้ถ้าเราอยู่ไม่ได้เราก็ไปหย่าออกแต่มันไม่จำเป็นจะต้องว่าก่อนจะจดทะเบียนต้องจัดพิธีอลังการงานสร้างอยู่กันได้3เดือนเงี้ยมันก็ไม่ใช่ดังนั้นจดทะเบียนสมรสแน่นอนกว่าจัดงานอีกค่ะแนะนำให้เพื่อนๆทำแบบนั้นก่อนนะคะข้อต่อมานะคะเมื่อเพื่อนๆมีใบสำคัญการสมรสแล้วเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์พอมีสิทธิ์เนี่ยแหละพยานหลักฐานคืออะไรบ้างอย่างแรกเลยคือเราจะต้องมีพยานหลักฐานที่พอจะเชื่อได้ว่าต้องเชื่อได้ด้วยนะคะถ้าแค่น่าจะเชื่อไม่ได้นะคะต้องเชื่อได้ว่าเขาน่าจะเป็นชู้กันยกตัวอย่างเช่น เขาจับกันจูงมือเดินเข้าโรงแรมหายไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือเช้าของอีกวันหนึ่งแบบนี้แต่ถ้าจะเพียงแค่ว่าเขาไปกินข้าวด้วยกันนั่งคนละฝั่งมันไม่ได้เชื่อได้เราอาจจะกลายไปเป็นคนที่มโนขึ้นมาเองหรือถ้ามันมีข้อความไลน์คุยกันกระหนุงกระหนิงแล้วก็มีภาพประกอบอันเนี้ยเป็นไปได้ไลน์ที่กระหนุงกระหนิงก็ต้องไลน์18บวกนะก็ต้องไลน์แบบโอ้คิดถึงจังเลยอะคืนนี้อยากไปนอนด้วยจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะถ้าจะแบบว่าพรุ่งนี้เช้ามาทำงานกี่โมงเจอกันนะไม่ใช่นะคะแบบนี้กรณีนี้มันเหมือนกับการคุยกันทั่วๆไปในที่ทำงานมันยังไม่แน่นนะคะจะเชื่อได้ว่าแบบนั้นมันก็เหมือนเราอุปโลกขึ้นมาเองดังนั้นพยานหลักฐานที่ว่านี้ต้องเป็นพยานหลักฐานที่พอจะเชื่อมโยงได้ว่าเขาเป็นชู้กันในทางสัมพันธ์ที่มันเกินกว่าทั่วไปคือเขาเรียกว่าสัมพันธ์เชิงชู้สาวค่ะถ้าเป็นกรณีที่เมื่อกี้ดาวพูดก็คือยกตัวอย่างแบบเห็นเดินเข้าโรงแรมไปอยู่ในห้องด้วยกันสองคนแบบผ่านคืนข้ามคืนมามันก็น่าจะเพียงพอให้เชื่อได้ว่าเขาน่าจะมีอะไรที่มันเสียหายระหว่างกันนะคะคือมันมีฎีกานะคะก็คือเป็นภาพที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเดินเข้าไปในโรงแรมด้วยกันแล้วตัวผู้หญิงเนี่ยก็ต่อสู้ว่าภาพนี้มันเบลอจังเลยอ่ะมันไม่ใช่หน้าฉันนะแต่ว่าภาพมันก็ชัดมากเลยเห็นเดินเข้าไปในโรงแรมแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันค่อยออกมาในตอนเช้าแบบนี้มันก็น่าจะเป็นการชู้สาวอะค่ะแบบนี้ถึงจะฟ้องได้นะคะนั่นก็คือเพื่อนๆต้องเก็บพยานหลักฐานที่แน่นค่ะไม่ใช่พยานหลักฐานแบบลวกๆนะคะถึงจะมาฟ้องได้คราวนี้เพื่อนๆก็อาจจะมีคำถามต่อไปว่าแล้วถ้าฉันฟ้องชู้ไปแล้วเนี่ยฉันจะเรียกค่าทดแทนเนี่ยฉันต้องเตรียมพยานหลักฐานอะไรบ้างโดยธรรมดานะคะเวลาที่เราจะเรียกค่าทดแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนไม่ว่าจะเป็นความเสียหายที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับการละเมิดเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายต่างๆทุกคดีค่ะเราจะต้องมีพยานหลักฐานว่าเราเสียหายยังไงด้วยดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีก็พยายามคิดว่าอะไรที่มันแสดงให้เห็นว่าเราเสียหายค่ะยกตัวอย่างเช่นแฟนเราเนี่ยมีเมียน้อยแฟนเราก็พาเมียน้อยเนี่ยไปกินข้าวไปเจอเพื่อนของเรากลุ่มนี้เพื่อนของเราก็เอาไปเมาส์มอยค่ะว่าเนี่ยดูสิโง่จังเลยอ่ะปล่อยให้สามีสวมเขาอย่างเงี้ยถ้าเรามีพยานหลักฐานอะไรเนี่ยมาพูดก็แสดงว่าเราอ่ะโคตรอับอายเลยค่ะนี่คือความรู้สึกเราประเมินค่าไม่ได้ค่ะแต่ว่าเรามีหลักฐานว่าเราอายมากเลยอ่ะไอเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองอาจจะเป็นหลักฐานอะไรที่เกี่ยวกับการเงินยกตัวอย่างเช่นอาจจะต้องใช้เงินเยอะมากขึ้นอะไรที่ยืนยันว่าเราเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออะไรที่ยืนยันว่าพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยทำให้รายได้เราหดหายไปเราเสียหายยกตัวอย่างเหมือนดาวเนี่ยทำไมต้องยกตัวอย่างตัวเองก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ฟังพอทุกคนรู้ว่าอ้าวสามีทนายดาวมีกิ๊กเฮ้ยดูสิทนายดาวขนาดสามีแกยังดูแลไม่ได้เลยจะมาดูแลเราได้ยังไงลูกความไม่จ้างอย่างเงี้ยค่ะหลักฐานนี่บอกว่าคดีเนี้ยมีการทำสัญญาจ้างและชัดเจนว่าจะจ้าง 500,000 ปุ๊บตกลงจะเซ็นสัญญาวันที่1ข่าวแฟนทนายดาวออกมาวันที่30 เมษายนอย่างเงี้ยจะทำสัญญาวันที่1 พฤษภาเอาลูกความบอกว่าข่าวออกมาแบบนี้โอ้ยจะดูแลฉันยังไงขนาดสามีเธอยังดูแลไม่ได้เลยยกเลิกสัญญาจ้างดาวเสียหายค่ะนั่นคือโอกาสของดาวหายไป 500,000 บาทเนี่ยพยานหลักฐานชัดมากแบบนี้ก็เอามาใช้ในการประกอบได้ดังนั้นเทคนิคง่ายๆก็คือจำแค่ว่าอะไรที่มันจะยืนยันว่าเราเสียหายเอามาใช้ในการประกอบพยานหลักฐานแล้วมันก็จะประเมินค่าเหมือนกรณีที่เมื่อกี้คือประเมินได้ชัดเจนแล้วค่ะว่า 500,000 เสียหายไปกับอีกกรณีหนึ่งถูกเอาไปนินทาไอเนี่ยประเมินค่าไม่ได้มันเป็นความทุกขเวทนาอันไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้เราก็อาจจะเรียกไปสัก 3-4 ล้านค่าตกใจจริงๆเขาไม่ได้เรียกค่าตกใจแล้วค่ะเขาเรียกว่าเหมือนมันไม่สามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้เป็นความรู้สึกอะค่ะความรู้สึกของคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนคือเสียใจแซดมากเลยแต่บางคนเอาไปเถอะฉันอยากให้เอาไปไกลๆเอาไปเถอะผัวขี้เหล้าของฉันแบบนี้มันก็มีไงค่ะอาจจะแบบภูมิใจด้วยซ้ำไปที่เธอไปฉันจะได้ไปหาคนใหม่สักทีมันก็มีนะสรุปง่ายๆก็คือเพื่อนๆก็ดูตามพฤติการดูตามฐานานุรูปของตัวเราแล้วก็ของชู้ด้วยนะถ้าชู้แบบเงินเดือนเดือนละ 8,000 เงี้ยคงจ่ายเราไม่ได้นะเราก็ต้องไปดูนะคะว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะเอาที่มันเหมาะสมอย่าให้มันเวอร์วังจนเกินไปเพราะว่าถ้าเวอร์วังเกินไปมันก็เหมือนเรานี่แหละที่ไม่มีศีลธรรมทั้งนั้นที่ความเป็นจริงอ่ะเราคือผู้ถูกกระทำมันจะกลายไปเป็นแบบนั้นไปนะคะดังนั้นถ้าเราเป็นเมียหลวงเราต้องเป็นนางเอกนะเราอย่าไปเป็นนางร้ายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะเมื่อได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวและก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะอยากจะรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างหรืออยากจะปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างค่ะจะมีน้องแอดมินนะคะรอล็อกคิวให้อยู่ซึ่งสามารถที่จะปรึกษาทนายความได้ทั้ง5ท่านเลยนะคะก็คือทนายอ้อมทนายแนนทนายฟิล์มทนายเตยแล้วก็ตัวดาวเองนะคะแต่ว่าดาวต้องบอกก่อนนะคะว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะคะลองสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยนะคะท้ายนี้ดาวต้องขอฝากเพจ Modern Law ของดาว Modern Law Academy แล้วก็รายการใหม่ของดาวนะคะก็คือ Modern Law Podcast นะคะคลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ